เริ่มเหรอ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็ผ่านมาประมาณปีหนึ่งเลยนะคะ ที่เจนอะไม่ได้อัปเดตคลิปอะไรเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เจนก็จะมาอัปเดตการจัดฟันแบบ KILBON นั่นเองนะคะทุกคนนี่ เออ ก็คือตั้งแต่ เอ่อ คลิปก่อนจนนะวันนี้มันก็ประมาณปีหนึ่งได้นะทุกคน ซึ่งเจนอะก็ได้บอกทุกคนไปว่าเออเจนอาจจะมาอัปเดตคลิปทุกสามเดือน ห้าเดือน สิบเดือน สิบสองเดือนอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเจนก็ไม่ได้อัปเดตเลยนะทุกคน มันเป็นเพราะว่าเจนอะหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งละกันเนาะ เออ ทำให้เจนอะไม่ได้โฟกัสตรงนี้เลยละกันนะคะ แล้วช่วงก่อนหน้านี้คือเจนอะมองตัวเองในกระจกอะทุกครั้งแล้วเจนก็มีความรู้สึกว่า เออ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนี่หว่า มันก็แบบ คือเจนจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกอะค่ะ จนถึงครั้งแรก เออ วันแรกของการจัดฟันจนถึงครั้งแรกที่เจนอัดคลิปนั้นนะคะ คลิปแรก จะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากเลยทุกคน ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วค่ะ ก็จะมีความรู้สึกว่า เออ เหงือกมันแบบยุบเข้าไปมากๆ แล้วแบบว่าหน้ามันได้สัดส่วนมากๆอะไรอะ ไม่อยากจะพูดมากเลย ก็คือ เออ มันดีขึ้นละกัน เอางี้ละกัน เออ แต่ว่าเหมือน หลังจากนั้นอะเจนอะตั้งใจจะอัปเดตทุกสามเดือน หกเดือนเลยใช่ปะ พอผ่านไปสามเดือนเว้ย มันก็รู้สึกว่า เอ้า ตั้งแต่อัปเดตคลิปครั้งแรกจนถึงสามเดือนที่ผ่านไป มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก เจนก็เลยตัดสินใจว่า โอเค งั้นเจนอะยังไม่อัปเดตคลิปดีกว่า เจนจะอัปเดตคลิปอีกทีนึง ก็ต่อเมื่อ เออ เจนรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของใบหน้า แล้วก็ฟันละกันหลังคัน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เจนอะเบรกการรีวิวตรงนี้ไปแล้วกันเนาะ ซึ่งวันนี้เจนก็จะมาเปิดใจพูดถึงปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเจน เกี่ยวกับการจัดฟันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรเลยจะบอก เราก็จะมารีวิวกันแบบตรงๆนะคะ อ่ะ เริ่มเลย อย่างแรกเรามารีวิวในด้านความสวยความงามในการจัดฟันนี้ ทุกคนว่ายังไง อ่ะ หน้าเบี้ยวละหนึ่ง อ่ะ หลอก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  ก็คือจริงๆแล้วอะถ้าเกิดดูจากคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปต่างๆ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเจนอะเป็นคนที่หน้าเบี้ยวเว้ย แต่ว่าการจัดฟันเนี้ยมันทำให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยค่ะของเจนนะคะมันตอบลงใช่ไหม แล้วก็ทำให้หน้าเบี้ยวของเจนอะค่ะทุกคนมันชัดเจนขึ้นมากๆเลย เออ ดูดิ เบี้ยวปะ อืม เบี้ยว เอาจริงๆ คือนอยนอยไปช่วงนึง เฮ้ยทำไมแบบหน้าเบี้ยว หรือว่าจริงๆเพราะจัดฟันเลยทำให้หน้าเบี้ยว แต่ว่าพอไปกลับดูภาพเก่า อืม มันก็มีความเบี้ยวนิดนึงนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนมีแก้มด้วยไง มันก็เลยแบบ เอ๊ะหรือจะไม่เบี้ยว เอ๊ะหรือเบี้ยว เอาเป็นว่าตอนนี้เบี้ยว โอเค ดูออกอะว่าเบี้ยวเห็นนะ แต่ว่าเจนอะก็ยังไม่มั่นใจเว้ย เพราะว่าอ่ะทุกคนดูนะ ฟันเจนอะมันเบี้ยวฝั่งนี้ใช่ปะฟันหน้าสองซี่อะ ซึ่งมันอาจจะทำให้แบบ หน้าโดยรวมมันดูเบี้ยวไง แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เบี้ยว งงไหม เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเจนเป็นคนที่แบบ หน้าข้างหนึ่งตกหน้าข้างหนึ่งปกติด้วยความที่ อะไรก็ไม่รู้กำลังหาสาเหตุอยู่ เออ ไม่ค่อยอยากหน้าแบบหน้าตกด้านหนึ่งเท่าไหร่ มันแบบดูเศร้าเหงาหงอยพิกลพิกล อ่ะต่อ ซึ่งก็คือ กลายเป็นว่า เออ เห็นนะ เจนยิ้มใช่ไหมฟันเจนตรงเนี้ยมาด้านนี้ ส่วนคางเนี่ย มันแบบมาด้านนี้นิดนึง ซึ่งเจนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ธรรมดา มันเบี้ยว อันนี้หน่อยหนึ่ง ขอบอกก่อนทุกคนคือตั้งแต่ที่เจนอะจัดฟันเจนก็ไม่ได้ลงภาพโซเชียลมีเดียอะไรเลยนะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนรู้คือแบบดูดิ ยิ้มแล้วมันเห็นเหล็กจัดฟันอะบางคนอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยแต่มันซูคิวนะ แต่ว่าสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าอืมเราไม่ค่อยมีความมั่นใจอะเนาะ แต่ก่อนเราแบบยิ้มกว้างฟันเรียงสวยแล้วก็จะรู้สึกว่าอืมถ่ายรูปเรา love การถ่ายรูปมากแต่ว่าพอมีเหล็กจัดฟันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอืมสุนทรีในการถ่ายรูปมันลดลงด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ เจนก็เลยพักการถ่ายรูปไป เออก็นานอะจนกระทั่งเจนอะ ได้ลงรูปรูปรูปสองรูปนี่แหละใน Instagram ใช่ไหม แล้ว มี feedback ทุกคน feedback เยอะมาก ทักมาแบบ inbox รัวมากๆว่าแบบ เฮ้ยเจนไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาทำไมหน้าเรียวทำไมหน้าเรียว เจนก็แบบ อืม ฉันจะไปทำอะไรอะโบท็อกหรอ ได้ขนาดนี้หรอ จัดฟันล้วนๆเลยทุกคน แล้วก็บอกทุกคนไปว่าอืมจัดฟันอะมันก็เลย ได้แบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งเอาจริงๆมันก็ ไม่ค่อยดู healthy เท่าไหร่ถ้าเอาในความรู้สึกเจนแล้วนะ ก็คือจะดูได้ว่ามันเหมือนกับหน้ามันตอบมันดูแบบ เออตอบไปหมดเลยอะทุกคนดูดิ คือตั้งแต่คลิปที่แล้วอะเจนจะมีการบอก ความกังวลใจของเจนใช่ไหมกับทุกคนว่าเออจะรู้สึกว่าแก้มมันตอบลงนะ ซึ่งมันก็ดีมันทำให้หน้ายาว เห็นปะตอนเนี้ยหน้าเจนยังดูยาวเลยอะทุกคน แต่ว่า <sighs> มันดูแก่ขึ้นเว้ยทุกคน ตรงเนี้ยมันจะแบบเป็นกะโหลกเลยอะนี่คือตอนเนี้ยเจนอะ เอาปอยเนี่ยมันมาปิดตรงนี้ใช่ปะแต่ถ้าเกิดเจนไม่ปิดปอยนะ คือแบบ หน้ามันแบบว่าเป็นอย่างนี้เลยอะตึ๊ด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 เออเป็นรูปแบบ กะโหลกอ่ะอืมซึ่งตอนแรกเจนก็นอยอยู่เจนก็คิดในใจว่า ทำยังไงดีวะ ฟิลเลอร์หรอ แต่ไปมาเจนก็รู้สึกว่าอืมทุกคนบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เยอะๆเดี๋ยวมันก็มาเองกล้ามเนื้อกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เลยไม่ซีเรียสอะไรมาก รอหลังจัดฟันเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกที เห็นปะ คือในขณะที่เราน้อยใช่ปะแต่ทุกคนแบบว่ามันดีมากหน้าเปลี่ยนแปลงดีมากอะไรเงี้ยเราก็แบบ ภูมิใจนะหนึ่ง รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยโอเคเราอะตัดสินใจถูกเลยที่จัดฟันเพราะว่าหน้ามันดูดีขึ้นจริงๆหน้ามันดูแบบ เป็นผู้เป็นคนขึ้นอะ ดูเป็นสาวหวาน เวลาพูดจะไม่ได้แบบเหงือกทะลุออกมาจากปากเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วน้อยที่สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบทำให้เจนอะ ฉุกคิดในการที่จะกลับมารีวิวอีกรอบนึงทุกคนเพราะว่าเจนรู้ว่าการรีวิวอะมันหมายความ ว่าอย่างไรสำหรับทุกๆคนที่กำลังมีปัญหาเหมือนเจนอยู่นะซึ่งเจนก็ต้องมาตกตะกอนความคิดว่าเอ๊ะ มันดีแล้วหรือยังสิ่งที่เจนทำอยู่มันดีแล้วจริงๆไหมการรับการรักษานี้ถูกต้องแล้วหรือเปล่าอ่ะน้อยที่สองนี้เจนอะ บอกเพื่อนรอบข้างทุกคนแต่ก็ไม่เคยเปิดเผยสาธารณะเพราะเจนรู้สึกว่า เจน ไม่อยากมีความรู้สึกว่า เจนตัดสินใจผิดที่จัดฟันแบบนี้ แล้วมันทำให้เกิดผลข้างเคียงแบบนี้เข้าใจไหม แต่เจนจะมาเปิดเผยตรงนี้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจนนะคะทุกคนก็คือหลังจากที่เจนอะจัดฟันไปใช่ไหมคะเจนมีปัญหาทุกคนคือเจนมีปัญหาเรื่อง ข้อต่อขากรรไกรทุกคนคือจะมีปัญหาตรงนี้เจนจะแบบปวดอะ มันจะปวดปวดอย่างเช่นเนี่ยเจนจับจับอย่างเงี้ยก็จะปวดใช่ไหม ซึ่งตอนแรกอะเจนก็บอกคุณหมอว่า เออหมอคือแบบว่ามันแปลกมากเลยเจนอะรู้สึกปวดตรงนี้หมอเขาก็ คำคำคึงคึงดูก็บอกว่า เนี่ยมันเป็นปัญหาที่กล้ามเนื้อนะอะไรแบบเนี้ยแล้วตรงเนี้ยมันจะมีจุดกดเจ็บซึ่งเวลาเราคำคำดูมันจะมีปุ่มๆอะทุกคนแล้วพอเรา กดกดกดอย่างเงี้ยมันก็จะกึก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  เหมือนเวลาเรากดเส้นเอ็นแล้วแบบดึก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 อะประมาณนั้นซึ่งตรงเนี้ยเป็นปมกล้ามเนื้อที่ มัน หดตัวนะคะแบบซึ่งการที่กล้ามเนื้อหดตัวเนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกคนอะทุกคน เจนแค่แบบ โชคร้ายอะที่มันเป็นอะ เออซึ่งตรงเนี้ยมันจะเจ็บมาก บางครั้งที่เราไปจับมันจะเจ็บมาก ซึ่งตอนถ้าเกิดเจนอะไม่จับมันก็จะอยู่เฉยๆนะทุกคนมันก็จะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าเวลาเรากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราพูดอะไรอย่างเงี้ยช่วงก่อนอันเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบรำคาญมากๆเพราะว่ามันจะรู้สึกฝืดๆไม่สะดวกติดๆขัดๆตลอดเวลาตรงนี้มันจะแบบ เอ๊ะอะไรเนี่ยมันแบบรำคาญมากเลยทุกคน แล้วตั้งแต่วันนั้นอะคือเจนอะมีอาการเนี้ยมาประมาณ เอาจริงๆตอนที่รีวิวคลิปแรกอะเป็นแล้วนะ แต่ว่ามันมันแบบเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายเราก็เลยคิดว่าเออมันคงเป็นแบบผลข้างเคียงของการจัดฟันประมาณนี้ แต่ว่านะ จนถึงวันเนี้ยคือมันเป็นมาตลอดเลยเว้ย เป็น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 มาตลอดจนมีความรู้สึกว่าเออหรือว่า มันจะเรื้อรังแล้วอะทุกคน เจนก็เลยแบบนอยอะนอยไปเลย มันรบกวนชีวิตประจำวันนะทุกคน ซึ่งเจนขอออกตัวก่อนไว้เลยว่านี่ไม่ใช่ผลข้างเคียงของการจัดฟัน kilbon นะทุกคน อาการเนี้ยมันเป็นได้ทุกการจัดฟัน บอกก่อนเลย บางคนอาจจะเป็นมาก่อนแล้ว บางคนอาจจะมาเพิ่งมาเป็นหลังจัดฟัน แต่ก็บอกไว้เลยว่ามันเป็นผลลัพธ์ส่วนบุคคลจริงๆ ซึ่งเจนอะ ก็นอยใช่ไหม แล้วเจนก็ได้มีการถามหลายๆคนที่จัดฟันแบบ kilbon เหมือนกัน ซึ่งทุกคนอะเขาไม่ได้เป็นเหมือนเจน เจนอะเป็นอยู่คนเดียว โอเค จบประมาณนี้ เราก็ไม่อยากที่จะบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยเราจัดแล้วเราแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นการตัดโอกาสทุกคนที่ จะได้เปลี่ยนแปลงสภาพหน้าไง เข้าใจไหม เราไม่อยากตัดโอกาสตรงนั้น เพราะว่าคนอื่นไม่เป็น แต่ว่าเออเจนเป็นนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ ซึ่งเจนอ่ะก็ได้มีการอัปเดตอาการปวดกล้ามเนื้อบริเวณข้อต่อเนี่ยกับหมอทุกๆครั้งที่เจนไปเปลี่ยนยานะคะ ซึ่งหมอก็มีการแนะนำที่ดีมากๆในความคิดของเจนนะ เพราะว่าเจนไม่รู้ว่าหมอท่านอื่นเป็นยังไง แต่ว่าเจนรู้สึกว่าหมอที่รักษาเจนแล้วก็จัดฟันให้เจนอยู่เนี่ยแบบเป็นหมอที่ค่อนข้าง professional เลย เพราะว่าเขาสามารถบอกได้ว่าตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพอเจนไปหาหมอทันตกรรมบดเคี้ยวอะหมอทันตกรรมบดเคี้ยวก็บอกสาเหตุเดียวกันจริงๆว่าเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อมันตึงจริงๆนั่นแหละ ซึ่งไอ้กล้ามเนื้อตึงเนี่ยมันก็อาจจะมาจากการจัดฟันก็ได้ มันแบบอาจจะเป็นสาเหตุหลักเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เออ โอเค อาจจะเป็นเพราะจัดฟันทำให้เกิดกล้ามเนื้อที่เป็นปัญหา แต่ว่าตอนนี้เจนอะยังไม่มีปัญหาข้อต่อสึกนะคะ เพราะว่าเจนก็จะมีการเอ็กซเรย์ตลอด หมอก็จะบอกว่าข้อต่อยังไม่สึกนะ บวกกับเจนเอาภาพเอ็กซเรย์ของเจนอะไปให้พี่ที่แบบรู้จักที่เป็นหมอเหมือนกัน เขาดูเขาบอกว่าเออข้อต่อของน้องเจนยังโอเคอยู่นะ ไม่ได้สึกกร่อนหรืออะไรอย่างนี้ เจนก็อ่ะสบายไปอีกเปาะนึง ซึ่งตอนนี้เจนก็กำลังรักษา เอ่อกล้ามเนื้อข้อต่ออยู่นะคะ ด้วยการฝังเข็มถ้าเกิดมีใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่าง เดี๋ยวเจนว่างๆจะมารีวิวการรักษาตรงนี้ให้นะคะ ถ้าเกิดมีคนอยากรู้นะ ถ้าไม่มีก็อืมไม่เป็นไรจบค่ะ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจน แล้วก็ความรู้สึกต่างๆที่มีต่อการจัดฟันนี้นะคะ หนึ่ง ด้านความสวยความงามตอบไปแล้วว่า feedback กลับมาดีมาก ถ้าเกิดทุกคนมีความเห็นว่าอะไรก็ feedback ด้านล่างได้อีกนะคะส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องปัญหาตรงนี้ ตอนนี้กำลังรักษาอยู่ โดยหมอของเจนก็ได้บอกว่าถ้าเกิดเราได้มีการถอดเครื่องมือ kilbon แล้วก็ถอดอีเทอร์โบไบนี้ออกไปแล้วเนี่ย มันอาจจะดีขึ้น เพราะว่าฟันมันอาจจะเริ่มสบกันดีขึ้น โดยเจนเนี่ยก็คาดหวังว่ามันจะดีขึ้นต่อไปด้วยนะคะทุกคน ไม่งั้นแบบ เครียด เครียดมากพูดเลยมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งกว่าจัดฟันพูดเลย kilbon ชิลมากเราตั้งแต่บอกคลิปที่แล้วเรา kilbon ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึก ถึงความเจ็บปวดอะไรเลยที่บอกว่าเอ้ยปวดฟันแบบมากจัดฟันอะไรเงี้ยมันแบบ ตึงๆแค่วันสองวันแล้วก็ชิลสบายมากทุกคนจบไปเรามาพูดถึง plan กันต่อเลยดีกว่าทุกคนว่า plan การจัดฟันต่อไปมันคืออะไรอ่ะเรามาอัปเดตปากเจนกันก่อน อืม อ่ะ นี่คือฟันเจนปัจจุบันนะทุกคน เห็นหน้าตรงเนี้ยมันจะมีรูรูหนึ่งใช่ปะ เพราะว่าอะไรรู้ปะคือปกติแล้ว kilbon อ่ะมันจะทำให้แบบฟันหกซี่ของเรามันเข้าไปใช่ไหมแต่ว่า เจนอะ น่าจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแบบกัดหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันแข็งๆหรือเปล่าแต่พอทำให้แบบ kilbon ข้างในฝั่งเนี้ยมันหักเว้ยแล้วพอมันหักปุ๊บก็อ่ะดึงข้างในไม่ได้ละหนึ่ง โดยที่ฝั่งเนี้ยยังดึงอยู่ถูกไหมมันก็ ทำให้ดึงไปฝั่งนี้ แต่ว่า อ่าไอช่องว่างหลังเขี้ยวอ่ะมันก็ยังมีอยู่ถูกต้องไหมแล้วหมอก็ต้องพยายามดึงให้มันเข้าไป หมอก็เลยจัดการดึงยางอะไรสักอย่างข้างในเนี่ยทำให้แบบฟันมันเข้าไปตรงนี้ฟันไอหลังเขี้ยวเนี่ยมันเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวหมอจะเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะคะหลังจากถอด kilbon แล้วอ่ะอยากรู้ว่าเจนจะได้ถอด kilbon เมื่อไหร่ เจนจะได้ถอด kilbon เดือนหน้าแล้วนะคะทุกคนทุกคนงงใช่ปะว่าอ้าวทำไมแบบจัดข้างนอกแล้วยังมี kilbon อยู่ข้างในหรอแน่นอนค่ะอ่า อีแม่ขอโทษนะทุกคนแต่ทำความสะอาดแล้วนะ เนี่ยยังมี kilbon อยู่เจนอะจัดทั้ง kilbon แล้วก็จัดทั้งด้านนอกเลยนะคะตอนนี้จะบอกว่าอีเหล็กเนี้ย อ่ะได้แต่ใดมาเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนก่อนค่ะหมอติดให้อืมตอนแรกอะมันก็ไม่มีเหล็กนั่นแหละตรงนี้ก็หล่อหล่อแล้วก็มีเหล็กทำให้ทุกอย่างเข้าไปเร็วมากขึ้นเออแต่รู้สึกเหมือนต้องติดเหล็กด้านนอกเพราะว่าเจนทำ kilbon ข้างในหักเนี่ยแหละอืมใช่มันก็เลยต้องมีการติดเหล็กด้านนอกนิดนึงนะคะเพื่อทำให้ฟันเข้าไปอีก โดยที่ จะบอกว่า ทรมานนิดนึงนะคะแต่ก่อนอะเจนอะมีแค่ข้างล่างใช่ป่ะแล้วก็ทำความสะอาดแค่ด้านล่างใช่ไหมแต่พอมีด้านบนปุ๊บก็รู้สึกว่าโอเคต้องทำความสะอาดเยอะขึ้นบวกกับเจนกินชาเยอะมากๆเรียกได้ว่าแบบเมย์แหละเนี่ยตอนนี้ก็กำลังกินชาอยู่แล้วทำให้ ฟันแบบมีคราบชากาแฟแบบเออปกติแล้วอะ ตอนไม่จัดฟันอะไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลยเพราะมันทำความสะอาดง่ายมากแต่ว่าตอนนี้คือมันทำความสะอาดยากขึ้นมากก็เลยทำให้แบบเออมีคราบชากาแฟถ้าเกิดทุกคนเห็นก็ กราบประทานโทษด้วยนะคะทุกคนไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะทุกคนเราให้ดูฟันไปแล้วต่อไปเราก็มาดูโครงสร้างหน้าของเจนบ้างแล้วกันนะคะ ความรู้สึกส่วนตัวมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง โอเค ทุกคนอาจจะยังไม่สังเกต เอาเป็นว่าฉันคนที่สังเกตหน้าตัวเองทุกวันจะมาบอกทุกคนเองว่า มันเป็นยังไง แต่ก่อนจำได้ว่าเวลาที่เจนพูดเนี่ยกลับไปดูคลิปได้คือแบบเจนเขารู้สึกว่าฟันอะมันแบบมันอูมออกมามากใช่ไหมตอนนี้ก็รู้สึกว่า พูดแล้วมันแบบ ปากเล็ก ปากเล็กขึ้นมากพูดแล้วแบบว่า อย่างเงี้ยคือแต่ก่อนมันจะแบบ มันฟันมันใหญ่ไง <laughs> มันเลยอมมันเลยจะแบบกว่าจะ พูดได้ทีละคำรู้สึกว่าแบบต้องขยับปากเยอะตอนนี้ก็คือแบบอืมขยับปากนิดเดียวก็ ดูพูดสวยขึ้นนิดนึงนะแต่ความหมายถึงความเห็นส่วนตัวนะมีอะไรพูดได้เลยนะทุกคนบางทีจะอาจจะคิดไปเองนะคะทุกคน อืม จะมีความรู้สึกว่าอ่ะยิ้มเห็นเหงือกอะหนึ่งโคตรดีแต่ก่อนอะยังตอนคลิปแรกอะยังต้องมีความเก่งๆใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้คือแบบ ไม่ยิ้มเห็นเหงือกเลยโอ้ยเก่งเก่งหน้าหมดแล้วเออ ยิ้มไม่เห็นเหงือกเลย Amazing มากประทับใจละหนึ่งรู้สึกว่า ไม่ต้องมากังวลแล้วอะแบบเวลาหัวเราะแล้วจะเห็นเหงือกไหมอะไรอย่างเงี้ยอะต่อไปด้านหน้าไปแล้วนะคะทุกคนดูดิมันรู้สึกว่าแบบ ได้ไปหมดอะดูด้านข้าง เปลี่ยนไปบ้างไหมทุกคน เนี่ย เจ๊ก็รู้สึกว่า พอแบบเหงือกมันยุบเข้าไปแล้วใช่ไหมทำให้หน้าด้านข้างอ่ะมันก็ดีขึ้นมากๆนะทุกคนมันแบบปากยุบเข้าไปแต่มันมีอีก concern หนึ่งของเจนเลย ทุกคนน่าจะรู้เลยเห็นเงี้ยอืมคือคางเว้ยคือ คางสั้น ชัดเจนมากว่าคางสั้นดูด้านข้าง เห็นเหนียงแต่นี้อาจจะเป็นเหนียงเพราะอ้วนนะทุกคนอย่าตกใจแต่ว่ามันก็คือแบบ คางสั้นนะทุกคน ทำให้เออรู้สึกนิดนึงว่า เอ๊ะ ฉันดูคางสั้นลงหรือเปล่านะก่อนหน้าที่เจนจะจัดฟันอะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคางสั้นไปหาหมอที่ไหนหมอก็บอกว่าเออเจนคางสั้นนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าพอฟันมันขยับเข้าไปแล้ว มันก็จะยังดูคางสั้นอยู่ทุกคน มันทำให้แบบว่าด้านข้างอะจากปากอุ้มๆใช่ปะ มันเข้าไปไม่อุ้มแล้วจริงเว้ยแต่ว่าคางมันแบบ เข้าไปอย่างเงี้ยทำให้มันดูแบบ คางถอยค่อนข้างชัดปะไม่รู้อ่ะชัดไหมอ่ะ ไม่รู้จริงๆชัดไหมแต่ว่าก็รู้สึกนะส่วนตัวรู้สึกว่ามันสั้นลงเราก็ได้แต่หวังว่าพอจัดฟันทุกอย่างออกมาเสร็จแล้วมันจะสมมาตรกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าเจนก็ยังเจนก็ยังเหลือการจัดฟันอีกตั้งปีหนึ่งนะทุกคนเออลืมบอก ใช่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มาประมาณแบบ ปีกว่าๆแล้วปี ปีหนึ่งกับอีกแปดเดือน หรือครึ่งปีสักอย่างเอาเป็นว่าประมาณปีกว่าแล้วทำให้เจนอะเหลือการจัดฟันอีกประมาณปีกว่าถ้าเกิด ตามแผนที่หมอวางไว้สามปีนะคะทุกคนก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็รอที่จะถอดมันออกไปสักทีนะคะค่ะเจนก็รู้สึกว่าเจนได้พูดทุกอย่างที่ทุกคนอยากรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือการเปลี่ยนแปลง จากการจัดฟันนี้นะคะลงในคลิปนี้หมดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเจนตกหล่นตรงไหนไป พูดไม่ชัดอีกถ้าเจนตกหล่นตรงไหนไปก็ สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเจนจะมาคอยตอบทุกคนถ้ามีอะไรก็สามารถปรึกษาได้อีกช่องทางหนึ่งซึ่งคือ Instagram Instagram ของเจนนะคะอ่ะขึ้นไว้บนนี้เลยดีกว่า อาร์ วาย ไอ เอ็ม ที ที นะคะ Instagram ของเจนเองก็ถ้าต้องการให้อัปเดตคลิปต่อไปก็ได้โปรดให้กำลังใจเจนด้วยการกดไลค์กด subscribe ข้างล่างด้วยนะคะกำลังใจให้กับเจนได้มาอัปเดตคลิปนี้ให้กับทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย